อันนี้นะคะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะเขาบอก circle the equivalent decimal ก็คือว่าให้เราเนี่ยวงกลมใช่ป่ะ ให้เราวงกลม วงกลมนะคะ ทศนิยมที่ทำไม equivalent แปลว่าเท่ากันค่ะนะคะ แต่เวลาเราแปลเราก็แปลจากภาษาไทยภาษาอังกฤษมันสลับกันอะเนอะทีนี้เนี่ยเรื่องแรกที่เราจะต้องรู้คือเวลาเรามองเรามองแค่นี้พอ ศูนย์จุดสาม เนี่ยให้เรามองแค่เอ่อมองแค่ ศูนย์จุดสาม พอ เลขข้างหลังถ้ามันเป็นเลขศูนย์นะคะ ถือว่าไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีศูนย์กี่ตัวก็คือไม่มีค่า มีศูนย์กี่ตัวก็คือไม่มีค่าต่อหลังตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งอ่ะมันจะเท่ากับตัวนี้นะคะ i เออ ว่าจะบอกคราวหน้าแหละ แต่ยังไม่ทันได้บอกมาเจอก่อน ศูนย์จะเติมสักล้านตัวก็ได้ ไม่มีค่านะคะ แต่ถ้าอยู่ข้างในไม่ได้นะ อยู่ข้างในมีการนับค่านะคะ โอเคป่ะ อ่า ข้อสอง อย่างอันนี้ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มองที่ยี่สิบเป็นหลักก่อน ต้องเป็นเลขยี่สิบเท่านั้น อ่า ยี่สิบมีสองข้อ โอเคป่ะ แล้วก็หาที่เป็นศูนย์ห้าค่ะ อ่า อันนี้เป็นศูนย์ห้า ศูนย์ข้างหลังไม่มีค่า อันนี้ห้าศูนย์คือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้
อ่ะ
โอเค ต่อมาข้อสามค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามหก ก็เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ แสดงว่าช่องหนึ่งอ่ะตัดทิ้งนะคะ ทีนี้มาดูจุดสามหก อันนี้จุดสามจะเป็นจุดศูนย์ แสดงอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จุดสามหก อ่ะ แต่มีศูนย์ข้างหลังถือว่าศูนย์ไม่มีค่า ตอบข้อนี้ค่ะ นะคะ
อ่า
เออ สามหกไง แต่อันเนี้ยศูนย์สามหกคือไม่ได้ ตัวแรกหลังจุดต้องเป็นสาม เห็นป่ะ เออ ทันนะ ตัวสุดท้าย สิบจุดหนึ่งศูนย์ อ่ะ หาสิบก่อน อันนี้ไม่ใช่ ตัดทิ้ง อ่ะ สิบ สิบสิบสิบ
สิบ สิบ
หมดนะคะ ทีนี้ดูเลขหลังจุดตัวแรกเป็นหนึ่ง
แล้ว
อ่ะ อันนี้ใช่ มีศูนย์สองตัว ตัดทิ้งค่ะ ข้างหลังหนึ่ง เพราะไม่มีค่าค่ะ ตอบตัวนี้ค่ะ
โอ้
เออ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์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 เท่าไหร่ดี <laughs> โอเคไหม
ก็ตัดออก
โอเคปะโอเคนะ พูดอย่างนี้นี่จบเลย <laughs> โอ้พี่เอถ้าจะศูนย์ขนาดนี้ <laughs> นะคะ เคลียร์นะ เคลียร์นะ อันนี้คือเขาจะสอนเราเรื่องการใส่ศูนย์ข้างหลังนั่นเองนะคะ การเปรียบเทียบเลขก็เปรียบเทียบตามแบบธรรมดาที่เคยทำกันนั่นแหละ เปรียบเทียบตามหลักธรรมดานะคะ เพียงแค่มีจุดมาคั่นเท่านั้นเองเนอะ เคลียร์ ตามนี้จ้ะ